Hilux Revo ชุมชนคนครีเอเตอร์ซีซั่นสอง ผลงานประกวดคลิปวิดีโอภายใต้หัวข้อ ครีเอเตอร์ขับเคลื่อนชุมชนกับ Toyota Hilux Revo จากคุณณฐกฤตสังข์ทอง ช่องมาครับ
มาครับพาทุกคนไปเที่ยวตรังที่ชุมชนบ้านบ่อหินกับ Toyota Hilux Revo กันครับพาทุกคนไปสัมผัสวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะครับก่อนเดินทางก็ต้องแวะถ่ายรูปกับตัวแลนด์มาร์คจังหวัดตรังก่อนครับถ่ายเซลฟี่กับน้องพายูนะครับสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดตรังนั่นเองเลยครับเดินทางไปจุดแรกกับการไปทำผ้าบาติกและผ้ามัดย้อมมาที่บ้านพรุจูดนั่นเองครับไปทำผ้ามัดย้อมกับสีธรรมชาตินะครับสีได้คือสีจากเปลือกไม้ที่หากันได้ในชุมชนนั่นเองเลยครับและการทำผ้าบาติกลายน้องพายูนสุด cute แบบนี้เลยครับเดินทางกันไปต่อกันที่ชุมชนบ้านบ่อหินนะครับเป็นอีกหนึ่งชุมชนในจังหวัดตรังครับที่อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสกับบรรยากาศที่นี่มากๆเลยครับมาเที่ยวบ่อหินในครั้งนี้ผมก็รู้สึกดีใจครับได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชนครับรวมไปถึงการปลูกป่าชายเลนในครั้งนี้ด้วยครับเอาจริงๆก็เป็นการปลูกป่าชายเลนครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับเพิ่มพื้นที่สีเขียวในป่าแล้วก็เพิ่มบ้านให้กับสัตว์ในป่าชายเลนด้วยครับหลังจากปลูกป่าชายเลนแล้วก็เดินทางกันไปต่อครับไปดูบ่อน้ำพุร้อนที่ขึ้นอยู่ในป่าโกงกางนั่นเองครับทุกคนครับนี่คืออีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่รอให้ทุกคนได้มาลองได้มาสัมผัสครับบ่อน้ำพุร้อนที่อยู่ใกล้ทะเลนั่นเองครับนอกจากเราจะได้มาเดินป่าและแช่น้ำพุร้อนครับที่นี่สามารถเอาโคลนมาพอกตัวกันได้ด้วยนะครับว่ากันว่าแร่ธาตุเยอะเลยครับเสร็จภารกิจเพิ่มพื้นที่ป่าสีเขียวให้กับป่าโกงกางไปแล้วก็ต้องไปนั่งฮิวใจกันต่อเลยครับมาชมพระอาทิตย์ตกกันที่หาดเก็บตะวันครับอีกหนึ่งจุดในจังหวัดตรังที่ชมพระอาทิตย์ตกได้สวยงามมากๆครับเดินทางกลับไปทานอาหารอร่อยๆที่ชาวบ้านเตรียมไว้ให้ครับที่นี่อาหารทะเลสดแล้วก็อร่อยด้วยนะครับมาชมลิเกป่าครับอีกหนึ่งการแสดงพื้นเมืองของชาวปากใต้ที่ปัจจุบันก็เริ่มหาดูยากกันแล้วนะครับขอบคุณชาวตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรังครับให้การต้อนรับดีๆกับพวกเรามากๆเลยครับมาครั้งนี้ก็รู้สึกว่าดีใจได้พบเจอกับครีเอเตอร์หลายๆช่องนะครับรวมไปถึงได้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกับคนในชุมชนบ่อหินนั่นเองครับชุมชนตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรังถือเป็นอีกหนึ่งชุมชนแหละครับที่รอให้ทุกคนได้มาสัมผัสได้มาเรียนรู้และได้ขับเคลื่อนชุมชนไปด้วยกันเลยครับและที่สำคัญนะครับต้องขอบคุณโครงการดีๆจาก Toyota Hilux Revo ชุมชนคนครีเอเตอร์ที่ทำให้พวกเราได้มีโอกาสได้มาขับเคลื่อนชุมชนนั่นเองครับขับขี่มั่นใจด้วย Toyota Hilux Revo นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหน Toyota ก็สามารถพาเราไปบุกและก็ลุยและก็สนุกได้ทุกที่เลยครับ ฝากก็ด้วยครับอีกหนึ่งทริปสุดประทับใจครับใครมีโอกาสแนะนำว่าให้ทุกคนได้มาเรียนรู้ได้มาสัมผัสที่ชุมชนตำบลบ่อหินอำเภอสีเกาจังหวัดตรังครับแล้วคุณจะหลงรักที่นี่เหมือนที่ผมหลงรักในครั้งนี้เลยครับ